เรียนเกี่ยวกับมนุษย์และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันเนาะสำหรับคาบแรกนะคะ เราก็จะเรียนว่าสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไรแบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะ เราดูคำว่าสิ่งแวดล้อมกันก่อนนะคะคำว่าสิ่งแวดล้อมนักเรียนน่าจะพอคุ้นอยู่แล้วเนาะมันน่าจะแปลว่าอะไรอ่ะนักเรียนลองคิดนิดนึงก่อนนะคะแล้วค่อยดูต่อว่ามันแปลว่าอะไรค่ะ สิ่งแวดล้อม อ่าสิ่งแวดล้อมมันก็หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ หรือว่าที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้เนาะจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้นะคะ จะเห็นหรือไม่เห็นหรือว่าจับต้องได้หรือไม่ได้ ก็จัดว่าเป็นสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นนะคะสำหรับคำว่าสิ่งแวดล้อมเนาะภาษาอังกฤษคือ environment นะคะคำนี้เนี่ยมันก็หมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามเนาะตอนนี้นักเรียนอาจจะลองมองไปรอบๆตัวเรานะคะ ว่ามันมีอะไรที่อยู่รอบๆตัวเราบ้างเนาะอาจจะเป็น โทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่านาฬิกาก็จัดเป็นสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ประเภทอะไรบ้าง เราลองดูนะคะสำหรับสิ่งแวดล้อมนะคะ จะแบ่งเป็นสองประเภทเนาะครูอันใช้เกณฑ์ก็คือแหล่งที่มาของสิ่งแวดล้อมเป็นเกณฑ์นะคะ ถ้ามันมาจากธรรมชาติเนาะเราก็จะเรียกกลุ่มนี้ว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ เช่น พืช สัตว์ ดิน น้ำเนาะ แล้วก็อื่นๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมนั้นเนาะมาจากสิ่งมาจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เราก็จะเรียกว่ามันเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน เครื่องใช้ศาสนา วัฒนธรรมนะคะ หรือว่าประเพณีต่างๆ เราจัดว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดนะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาเรียนคำที่สองเนาะ เมื่อกี้เราดูคำว่าสิ่งแวดล้อมไปนะคะ ซึ่งเราจัดเป็นสองประเภทนะคะส่วนคำว่าทรัพยากรธรรมชาติค่ะ นักเรียนลองดูคำนี้ค่ะ นักเรียนลองคิดก่อนว่าทรัพยากรธรรมชาติ น่าจะจัดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ หรือจัดเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ ทรัพยากรธรรมชาติจัดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่ามันจัดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนาะทีนี้ค่ะมันภาษาอังกฤษเนาะมันคือ natural resource นะคะ ก็คือ natural มันคือธรรมชาติเนาะส่วน resource เนี่ยมันคือแหล่งทรัพย์สมทรัพย์สมบัตินะคะ หรือว่าแหล่งที่มาของ ทรัพย์สินสักอย่างหนึ่งเนาะคำว่าทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มันคือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ แล้วไฮไลท์ตัวเข้มๆไว้เลยนะคะ ว่ามนุษย์ต้องนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติที่มนุษย์ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ย เราจะไม่จัดเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ทีนี้ค่ะ วันตอนนู้นเนาะเราก็ได้ทำกิจกรรมในชั้นเรียนไปนะคะ ว่าควรให้ลองเข้ากลุ่มเนาะแล้วก็แบ่งทรัพยากรที่มีทั้งหมดสิบใบนะคะ ตามนี้เนาะแบ่งเป็นประเภทกันเนาะแล้วเราก็ได้ข้อสรุปมาแล้วนะคะว่า ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยถ้าเราแบ่งตามความยาวนานในการใช้ประโยชน์เนี่ยนะคะเราจะใช้เกณฑ์นี้นะความยาวนานในการใช้ประโยชน์ถ้าใช้ได้นานมากๆก็จะจัดเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะถ้าใช้ได้แป๊บเดียวก็จะจัดเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ อันนี้เราจะแบ่งทรัพยากรธรรมชาติเป็นสามประเภทนะคะ ถ้าดูในหนังสือเล่มอื่นนะคะหรือว่าไปอ่านหนังสืออื่นๆหรืออ่านในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้จัดเป็นสามกลุ่มตามนี้เนาะนักเรียนต้องดูเกณฑ์ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกนะคะสำหรับของเราเนี่ยที่ใช้ความยาวนานในการใช้ประโยชน์เป็นเกณฑ์นะคะประเภทที่หนึ่งคือทรัพยากรที่ใช้ไม่หมดสิ้นนะคะอันนี้เนี่ยแปลว่ามันมีเยอะมากๆนะคะเยอะแบบไม่จำกัดนะคะตัวอย่างเช่นมีอากาศแสงแล้วก็น้ำนะคะโดยที่สิ่งเหล่านี้เนาะอากาศแสงแล้วก็น้ำเนี่ยมันไม่หมดก็จริงค่ะเพราะว่ามันมีเยอะแต่ว่าคุณภาพของ ทรัพยากรธรรมชาติพวกนี้ค่ะมันสามารถเสื่อมลงได้นะคะอย่างเช่นอากาศนะคะถ้ามันมีการปล่อยควันเสียไปในอากาศมากขึ้นมากขึ้น แปลว่าคุณภาพของอากาศอะค่ะปริมาณแก๊สมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่อย่างไม่จำกัดนะคะแต่ว่าคุณภาพสามารถเสียไปได้เนาะนักเรียนลองคิดอีกทีนึงเนาะว่าถ้าเป็นแสงอาทิตย์เนี่ยคุณภาพมันจะเสื่อมเสื่อมลงไปได้อย่างไรบ้างนะคะน้ำก็เช่นเดียวกันเนาะถ้าเราไม่บำบัดน้ำเสียก่อนที่เราจะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยน้ำก็อาจจะคุณภาพเสื่อมลงเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะคะ ประเภทที่สองนะคะคือทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้นะคะคำว่าเกิดทดแทนได้เนี่ยอาจจะแบบสั้นหรือยาวแตกต่างกันนะคะแต่ว่าควรจะให้สโคปสั้นควรจะให้ขอบเขตสั้นๆละกันเนาะว่าถ้าเป็นประเภทที่เกิดทดแทนได้นะคะระยะเวลาในการทดแทนเนี่ยมันจะไม่เกินหนึ่งร้อยปีค่ะระยะเวลาในการทดแทนมันจะไม่เกินหนึ่งร้อยปีเนาะก็คือพวกป่าไม้ดินแล้วก็สัตว์ป่านะคะอันนี้เนี่ยเขาจะพูดรวมๆเนาะว่าทรัพยากรทั้งสามชนิดนี้นะคะจัดเป็นกลุ่มที่เกิดแล้วทดแทนได้เกิดทดแทนได้นะคะ แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งค่ะก็คือมันจะมีพันไม้หรือว่าพันธุ์สัตว์ป่าบางชนิดเนาะที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะซึ่งมันจัดเป็นส่วนน้อยของสัตว์ป่าทั้งหมดนะคะหรือป่าไม้ทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีสัตว์ป่าหรือพันไม้บางชนิดที่สูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยแต่ทั้งสัตว์ป่าและป่าไม้ก็ยังจัดอยู่ในทรัพยากรที่เกิดทดแทนได้นะคะเป็นประเภทที่สองเหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายนะคะประเภทที่สามเนาะจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดสิ้นนะคะ ก็แปลว่ามันมีอย่างจำกัดนะคะอาจจะมีน้อยนะคะหรือว่ามีแบบค่อยๆลดลงนะคะ การที่จะจัดอยู่ในกลุ่มนี้ได้เนี่ยเนื่องจากว่ามันใช้เวลาในการทดแทนยาวมากๆนะคะ สังเกตนะจะมีถ่านหินแร่ธาตุแก๊สธรรมชาติแล้วก็น้ำมันปิโตรเลียมนะคะอันนี้มันเกิดจากการทับถมของซากหรือของสารประกอบบางชนิดนะคะเพื่อให้ได้ทรัพยากรทั้งสี่ชนิดนี้มานะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะเกิดถ่านหินแก๊สธรรมชาติหรือน้ำมันปิโตรเลียมได้นะคะ ถ่านหินแก๊สธรรมชาติน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยมันเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์เป็นล้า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 นปีมาแล้วนะคะถ่านหินแก๊สธรรมชาติแล้วก็น้ำมันปิโตรเลียมมันเกิดจากการทับถมของซาก พืชซากสัตว์เนาะที่แบบใช้เวลาเป็นล้านล้านปีนะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะเกิดทดแทนได้มันต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านล้านปีนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยจัดว่าประเภทนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่ใช้แล้วหมดสิ้นส่วนแร่ธาตุนะคะมันเกิดจากการที่ธาตุต่างๆนะคะมาอยู่รวมกันแล้วก็ตกเป็นผลึกนะคะแบบเป็นกลายเป็นของแข็งเป็นอัญมณีหรือกลายเป็นพลอยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นวิธีการกระบวนการที่จะสร้างพลอยขึ้นมาหรือสร้างอัญมณีใดๆขึ้นมาเนี่ยค่ะมันใช้เวลานานมากๆนะคะนานกว่าประเภทที่สองเนาะ โอเคทีนี้ค่ะพอเราได้ฟังทั้งหมดเนาะให้นักเรียนลองดูหน้าสุดท้ายนะคะแล้วก็ลองใส่ชื่อของทรัพยากรธรรมชาติเนาะตามประเภทต่างๆลงไปนะนักเรียนอาจจะเขียนไว้นิดนึงก็ได้ค่ะว่าใช้แล้วหมดสิ้นใช้แล้วไม่หมดสิ้นเกิดทดแทนได้เนี่ยมันหมายความว่าประมาณไหนนะคะคร่าวๆค่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ